ผมต้องเดินเท้าไป โคตรไกลไปนู่น ส่วนถ้าถามว่าทำไมไม่ขี่ลามาก็คือลาในคอกมันตายหมดแล้ว ตอนนั้นผมเล่น จำไม่ผิด เห็นชีต้ามันเข้าไป ไม่รู้ว่าเข้าไปได้ไง ตายห่าหมด ค่อนข้างหนาวอะต้องเตรียมตัวหน่อย โอ้โห ใกล้มืดแล้ว ต้องหาที่นอนก่อน กูลง กูขุดถูกที่ด้วย โอ้โห โอ้ my god เราไม่มีอาหารกินพอดี เหมือนว่าหมาป่ามันจะตกลงไปนะ กับดักเยอะซะด้วยอุ๊ย ทำไมมันทำแบบนี้วะ เกือบแล้วกู ผมค่อนข้างที่จะไม่มั่นใจแล้วว่าอยู่ตรงนี้ อ้าว งั้นแสดงว่าตรงนั้นมันแข็งหมดดิ ไม้มีอะไร ทำไมมึงทำกับกูแบบนี้ น่าจะเป็นระเบิด แถวนี้มันใกล้กับ ทะเลทรายดี เดี๋ยวเราสร้างตรงนี้แหละ หลังคาผมจะใส่เป็นสแลบหินนะ มันจะได้หมดปัญหาเรื่องฟ้าผ่า หินหมด เดี๋ยวเราปิดรูถ้ำก่อนมืดแล้ว ทีนี้ก็ขุดหินยาวๆ ที่บ้านไม่มีใช้ เอ้า อะไรวะ อากาศเริ่มเย็น ไม่ค่อยเป็นเรื่องที่ดีสักเท่าไหร่ ไม้น่าจะไม่พอ คงต้องไปขุดเพิ่ม เสียงหมีเหรอวะ กูมาแล้วเพื่อน โอ้โห เป็นเนื้อไปแล้ว ไม่โดนวะ ไอ้เหี้ยโดนวัว ชิบหายละ โอ้ตายเลยวะ ใครไม่คุ้ม กูคุ้มอ่ะ แม่งโคตรเถื่อนอะอยู่นี่อ่ะ เหี้ยหมาตาย เก็บขนดิครับรอหาอะไรล่ะ หมามันจะสู้ไม่ได้ ก็เสร็จแล้วสำหรับบ้าน ก็ดี